เป็นไงบ้างพี่
อร่อยนุ่มครับนุ่มละลายในปาก
เฮ้ย สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับทุกคน
ถึงไหน สถานีตำรวจ
ถึงใช่นี่ทางนี้พี่
ร้านจิ้งนำครับผม
นี่พี่
ผม จ๊อบนะครับ
ผมหนุ่มครับผมแนะนำตัวก่อนไงกินลืมแนะนำตัว วันนี้เรามาทำอะไรพี่จ๊อบ
เรามาจะมาชิมครับผม
อีกแล้วเราชิมอีกแล้วครั้งที่แล้วก็ชิมซะหมดโต๊ะเลย
ตอนนี้นะเราอยู่ที่ร้านจิ้งนำกันนะครับผมเป็นร้านที่ขึ้นชื่อในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ใครผ่านไปผ่านมาก็จะแวะมากินกันที่นี่นึกถึงขาหมูก็ต้องร้านนี้เลยนะครับหลายคนบอกมากินแล้วติดใจ
สวัสดีครับ ชื่อวัชรพงศ์อิสริยวัฒน์ครับ เป็นลูกของเจ้าของร้านครับ ก็อยู่ใน generation ที่ 3 ครับ จิ้งนำนะครับ เป็นชื่อที่มันแปลว่ารุ่งเรืองในทางทิศใต้ครับ คือปู่ก็มาจากในทางทิศใต้ของประเทศจีนนะครับ ก็เลยมาตั้งชื่อว่าจิ้งนำ
ทุกคนครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พี่จ๊อบตั้งตารอคอยมาตั้งนานนะก็คือเวลาที่จะทำอะไร
กินครับผม
เอากินหรือชิม
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงต้องชิมก่อน
ฮะ อือฮึ ใช่ซึ่งเราก็จัดหนักจัดเต็ม
อ่า ครับผม
มีทุกเมนู พูดว่าทุกเมนูดีกว่าเรียกว่าหลายเมนูแล้วกันถ้าทุกเมนูมันจะเยอะเกินไปใช่
หลายเมนู ใช่ เมนูที่ทางร้านบอกว่ามาที่นี่แล้วต้องสั่งก็คือขาหมูครับผม
ได้ แล้วก็ ขาหมู นี่เลยเริ่มเทิม
นี่เริ่มเทิมเลยนะ
ใช่แล้วทีเนี้ย
ยังไงครับผม
เมื่อกี้ที่เราได้คุยกับทายาทเจ้าของร้าน generation ที่3หรือว่ารุ่นที่3นั่นเองเขาแนะนำเมนูมา3อย่างครับผม
อ่า เมนูแรกเป็นยังไง
ที่มาถึงต้องสั่งคืออันแรกเลยเนี่ยพี่จ๊อบบอกไปซิคืออะไร
อันนี้คือคะน้าปลาเค็มนะครับคะน้าปลาเค็ม นี่เป็นแบบนี้ครับผม
ทำมาจากอะไร
คะน้าไงคะน้าแล้วก็ปลาเค็ม
โอเคเชียร์
ชื่อเขาบอกว่าคะน้าปลาเค็มเมนูที่สองยังไงต่อเมนูที่สองก็คือ
นี่ คือแบบว่าอร่อยเกินไงมีคนเล็มไปแล้ว
มีคนตักไปแล้ว เขาเรียกว่าเกี๊ยมฉ่ายครับผม
เกี๊ยมฉ่ายคืออะไรพี่จ๊อบ
เกี๊ยมฉ่ายคืออะไร
เกี๊ยมฉ่ายคืออะไรครับ
เกี๊ยมฉ่ายคืออะไร
ผักกาดดองนี่เป็นไง
เกี๊ยมฉ่ายคือผักกาดดองครับผม แต่นี่ที่นี่เขาผัดกับกระเพาะหมูนะฮะ
กระเพาะหมูภาษาจีนคืออะไรนะครับพี่วิทย์
เดี๋ยว โต้
โอเคตือโต้แต่ถ้าเกิดตือโป๊ยไก่อะคือเทพเจ้าหมู
นะครับ เทพเจ้าหมู
โอเค
อีกเมนูนึงฮะ
แป๊บนึงก่อนจะไปอีกเมนูขอเช็ดหน้าก่อน อีกแล้วเทปที่2เราก็มีดวงอาทิตย์อันนี้เราเตรียมมาเองนะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
เมนูที่3คือ
พูดไปเถอะ
กะเพราขาหมู
อันนี้เลยกะเพราขาหมูทางร้านแนะนำมานะฮะ
แต่รสชาติอ่ะยังไม่รู้เพราะเรายังไม่ได้กิน
เรายังไม่ได้ชิม
ใช่เราจะชิม
เดี๋ยว
อร่อยนะเนี่ย อร่อยเลยเหรอพี่
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอันนี้พูดแล้วขาหมู
พูดแล้ว
อันนี้
ช้อนกลาง
คือแบบที่ถามไม่ใช่นะที่ถามคือพี่นุ้ยหิวนะ ระวังน้ำมันจะเจิงหน่อยนะพี่ ซึ่งเนี่ยทุกคนเมื่อกี้คือขาหมูยังเต็มอยู่เลยนะตอนนี้คือแบบว่า
อาจารย์หนุ่มมา
<laughs> เหลือแต่กระดูกนะ ทีมงานนี่ดู
ใครเอาหนังไปอ่ะ
พี่นุ้ยซัดแหลกเลย
ไม่ได้
นี่
หนุ่ม
พี่บิ๊กก็ เฮ้ยอร่อยเหรอพี่
ร้อน
สุดยอดสุดยอด
น้ำลาย
พี่วิทย์เป็นไงบ้างครับพี่วิทย์
น้องๆถ่ายงานกันตามสบายเลยครับ
โอเคกินก่อนไม่รอแล้วนะ
กินอย่างเดียวครับ
ตอนนี้ก็คือพี่จ๊อบจะลองชิมขาหมูนะที่เขาบอกว่าเด็ดนักเด็ดหนานะ
อันนี้
แต่พี่จ๊อบชิมสักทีสิเดี๋ยวตักเยอะเกิน
ฮะ
พอแล้วชิมไม่ใช่กิน
นี่นะ นี่นะจะชิมแล้วนะครับ
ได้ครับผม
คือเราจะไม่ชิมคำเล็กๆเพราะว่ามันจะไม่รู้รสชาตินะครับ
ใช่
เราต้องชิมคำใหญ่ๆ
เป็นไงบ้างพี่
อร่อยนุ่มครับนุ่มละลายในปาก
เฮ้ย
มีขาหมูแบบตุ๋นยาจีนแล้วแบบเปื่อยนุ่มละลายในปากไม่ได้เคี้ยวเลยเห็นว่าเมื่อกี้เห็นว่าไม่ได้เคี้ยวเลย
เครื่องเทศ18อย่าง
เฮ้ยพี่วิทย์
อันนี้จริงไม่ได้โม้เขาบอก
โอ้โห อุตส่าห์ว่าจะไม่ถามแล้ว
ถามว่ามีอะไรบ้างตายเลย ปลาคังผักฉา
ปลาคังผักฉา
นำเข้าปลามาจากแม่น้ำแยงซีเกียง
จริงในจริงใช่ไหมพี่
ไม่จริง
เอาไปจริง
เพิ่งกินสดๆเมื่อกี้
อ๋อโอเค
หลังจากที่ผมเองและทีมงานได้ลองชิมอาหารหลากหลายเมนู ที่ทางเจ้าของร้านได้รังสรรค์มาเสิร์ฟไป 7-8 คำแล้ว ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยมาก ดูจากภาพได้เลยว่าหมดเกลี้ยง ไม่เพียงแต่เมนูที่ทางร้านแนะนำเมนูอื่นก็ยังเด็ดไม่แพ้กันเลยทีเดียว ขอบอกคำเดียวเลยว่า ใครผ่านมาถนนเส้นนี้ แล้วไม่แวะมาทาน ถือว่าพลาดจริง ๆ
ทุกคนครับตอนนี้ก็ทุกคนเขาได้ชิมแล้วก็ได้กินกันหมดแล้วนะแต่ผมเนี่ยมัวแต่ถ่ายอยู่ไงก็คืออาหารก็เหลือนิดๆหน่อยๆไง
ใช่
คือแบบผมไม่ได้กินเลยนะ
ใช่ผมก็ยังไม่ได้กินนะครับผมก็ยังไม่ได้กินนะครับ
คุณชิม
คุณชิมใช่ไหม
ผมก็ชิมอยู่
โอเค
ตามคอนเซ็ปต์รายการชิม 7-8 คำ
พี่ก๊อฟเป็นคนสรุปกันผมยังไม่ได้กินเดี๋ยวจะไปกินละ
ใครที่มาที่นี่นะครับก็มาเลยร้านจิ้งนำอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
สามารถดู
search Google ได้
search Google ได้
ใช่หรือไม่ก็ดู บาร์ที่เราขึ้นตรงนี้แนะนำ Facebook
มีเบอร์โทรศัพท์มีเบอร์ให้แล้ว
มีเบอร์โทรศัพท์ให้ครับผม
ใช่ เอาไว้คราวหน้าอยากให้เราไปชิมที่ไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิป
คอมเมนต์มาบอก คอมเมนต์มาบอก
ใช่ไหม ครั้งนี้ปิดคลิปเดียวครั้งที่แล้ว
เยี่ยมเลย
อย่างชายเมียง
ใช่เมียงเชียงใหม่
โอเค
โอเค
ซ้อมมาแล้วซ้อมมาแล้ว โอเคครับบ๊ายบายครับ
งั้นสวัสดีครับ